สวัสดีครับทุกคนขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยถึงหนังสือที่น่าสนใจมากๆเล่มหนึ่ง และกำลังเป็นที่พูดถึงกันเลยครับ โดยหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Coming Wave หรือแปลเป็นไทยประมาณว่าคลื่นลูกใหม่ที่กำลังมา ซึ่งเขียนโดยคุณ Mustafa Suleyman ผู้ร่วมก่อตั้ง DeepMind บริษัท AI ชื่อดังที่หลายคนเคยได้ยินชื่อกันแน่นอนครับ หนังสือเล่มนี้พูดถึงปรากฏการณ์สำคัญครับนั่นคือคลื่นลูกใหม่ของเทคโนโลยีที่กำลังจะถาโถมเข้ามา ซึ่งผู้เขียนเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงสังคมของเราไปอย่างมหาศาล ไม่ต่างจากตอนที่เราค้นพบการใช้ไฟ รู้จักใช้เครื่องมือหิน หรือยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม และยุคดิจิตอลที่เราเพิ่งผ่านมาเลยครับ แต่คลื่นลูกใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้มันจะทรงพลังกว่า และมาพร้อมกับทั้งโอกาสและความท้าทายครั้งใหญ่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน โดยผู้เขียนชี้ไปที่ ห้า เทคโนโลยีหลักๆที่กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และจะมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่ออนาคตของพวกเราครับ เรามาดูกันที่เทคโนโลยีที่หนึ่งก่อนครับ คือปัญญาประดิษฐ์ หรือเรียกสั้นๆว่า AI อันนี้แน่นอนเลยครับว่าต้องมาเป็นอันดับแรกๆ ตอนนี้ AI เก่งขึ้นมากๆในหลายๆด้านเลยครับ ทั้งเรื่องการมองเห็น การแยกแยะภาพอย่างการจำใบหน้าหรือวัตถุต่างๆ ที่บางทีก็เก่งกว่ามนุษย์เราแล้ว การเข้าใจและใช้ภาษาของเรา ดูตัวอย่างอย่าง ChatGPT ที่สามารถเขียนข้อความและแปลภาษา หรือเขียนโค้ดโปรแกรมมิ่งได้ดี รวมถึงการแก้ไขปัญหาทั่วไปที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ผู้เขียนมองว่า AI นี่แหละครับ คือหัวหอกสำคัญ และกำลังจะไปถึงจุดที่มันสามารถทำงานที่ต้องใช้การวางแผน การตัดสินใจและลงมือทำได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์มากนักหรืออาจจะทำได้เลยในหลายๆเรื่องแล้วครับ เทคโนโลยีที่สอง ชีววิทยาสังเคราะห์ เทคโนโลยีนี้คือการที่เราสามารถออกแบบ แก้ไข หรือแม้กระทั่งสร้างสิ่งมีชีวิตในระดับ ดี เอ็น เอ ได้เลยครับ ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังนี้ทำให้เราสามารถแก้ไขพันธุกรรมได้อย่างแม่นยำ มันเป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้อย่างมหาศาลทางการแพทย์ เช่นการรักษาโรคทางพันธุกรรมแบบตรงจุด การพัฒนาการบำบัดเฉพาะบุคคลหรือแม้แต่การศึกษาเรื่องการชะลอวัยยืดอายุขัยมนุษย์ นอกจากนี้ยังช่วยปฏิวัติวงการเกษตร ทำให้พืชทนต่อโรค ใช้น้ำน้อยลง ให้ผลผลิตมากขึ้น และยังใช้สร้างวัสดุชีวภาพใหม่ๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเชื้อเพลิงชีวภาพ หรือพลาสติกชีวภาพได้อีกด้วยครับ เทคโนโลยีที่สาม หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ในยุคนี้ไม่ได้มีแค่ในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วนะครับ มันฉลาดขึ้น รับรู้สภาพแวดล้อมได้ดีขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วขึ้น และทำงานอัตโนมัติได้เก่งขึ้นเยอะเลยครับ และถูกนำไปใช้ในหลากหลายวงการ ตั้งแต่การเกษตรที่ใช้หุ่นยนต์ปลูกดูแลเก็บเกี่ยวพืชผล ไปจนถึงการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในอนาคตอันใกล้เราอาจจะได้เห็นหุ่นยนต์ทำงานรอบตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่งานง่ายๆอย่างการคัดแยกขยะในออฟฟิศ ไปจนถึงงานที่ซับซ้อนอย่างการผ่าตัดที่อาจจะไม่ต้องมีมนุษย์มาคอยควบคุมตลอดเวลาแล้วก็ได้ และที่น่าจับตาคือพวกโดรนครับ ที่เมื่อรวมกับ AI แล้วมันก็สามารถทำงานได้เองมากขึ้น ตั้งแต่การไปสอดแนมไปจนถึงการโจมตี ซึ่งเราเริ่มเห็นบทบาทของมันในการสู้รบจริงๆมากขึ้นแล้วด้วยครับ เทคโนโลยีที่ สี่ ควอนตัมคอมพิวติ้ง นี่คือคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ที่ทำงานได้โดยใช้หลักการของฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งต่างจากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ จุดเด่นคือมันสามารถแก้ปัญหาบางอย่างที่ยากมากๆสำหรับคอมพิวเตอร์ปัจจุบัน ซึ่งถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ปัจจุบันอาจใช้เวลาคำนวณหรือคิดเป็นพันๆปี แต่มันสามารถทำได้ในเวลาอันสั้น เทคโนโลยีนี้มีศักยภาพที่จะปฏิวัติวงการอย่างการคิดค้นวัสดุใหม่ๆ การพัฒนายา การวางระบบโลจิสติกส์ที่ซับซ้อน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นภัยคุกคามต่อระบบการเข้ารหัสข้อมูลที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะถอดรหัสผ่านต่างๆได้ง่ายๆเลยครับ และสุดท้ายครับ เทคโนโลยีที่ ห้า พลังงานรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะพลังงานฟิวชั่น ผู้เขียนมองว่าท่ามกลางความท้าทายระดับโลกอย่างการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น การมีแหล่งพลังงานสะอาดที่มั่นคงและเพียงพอเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ แม้ตอนนี้เราจะมีพลังงานหมุนเวียนอย่างแสงอาทิตย์หรือลมที่กำลังเติบโต แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องความไม่แน่นอนและการกักเก็บพลังงานเหล่านั้น พลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันจึงเป็นความหวังสำคัญ เพราะมันมีศักยภาพที่จะให้พลังงานสะอาดในปริมาณที่มหาศาล และแทบจะไม่มีวันหมดไป และตอนนี้ก็มีการลงทุนวิจัยพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากภาครัฐและเอกชน จนมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้งานได้จริงในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าครับ จากเทคโนโลยีทั้ง ห้า ฟังดูแล้วหลายอย่างนี้พลิกโลกได้เลยนะครับ แต่ในหนังสือก็เน้นย้ำเรื่องความท้าทายไว้ด้วยครับ และนี่ก็คือหัวใจสำคัญที่หนังสือพยายามจะบอก ผู้เขียนเตือนว่าคลื่นของเทคโนโลยีลูกใหม่นี้ มันมีลักษณะพิเศษบางอย่างที่ทำให้การรับมือบางอย่างเป็นเรื่องยาก และซับซ้อนกว่าที่เราเจอมาครับ โดยแบ่งออกเป็น ห้า ประเด็นหลักๆครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ พลังทำลายล้างสูง อยู่ในมือคนจำนวนน้อย เทคโนโลยีเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องของ AI และชีววิทยาสังเคราะห์ มันเป็นการให้อำนาจกับคนกลุ่มเล็กๆ หรือแม้แต่คนเพียงคนเดียว ในการสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ลองนึกภาพคนที่มีความรู้ความสามารถแต่มีเจตนาร้าย เขาก็สามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางไซเบอร์ การออกแบบและการปล่อยเชื้อโรคระบาดร้ายแรง หรือการใช้ฝูงโดรนติดอาวุธที่ควบคุมด้วย AI นำไปก่อเหตุร้าย และมันเป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลมากๆครับ ประเด็นที่สองก็คือเข้าถึงง่ายขึ้นเรื่อยๆ อุปสรรคในการเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ทางด้านราคาและความซับซ้อนกำลังลดลงอย่างรวดเร็วครับ สมัยก่อนการตัดต่อยีนหรือการสร้าง AI เก่งๆ อาจจะต้องใช้ห้องแลบใหญ่โตใช้ทรัพยากรมหาศาล แต่ตอนนี้เครื่องมืออย่างเครื่องสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ก็ราคาถูกลงเรื่อยๆ หรือ AI อย่าง ChatGPT ก็เปิดให้คนทั่วไปเข้าถึงความสามารถระดับผู้เชี่ยวชาญได้ง่ายๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นการเปิดช่องให้คนที่มีเจตนาร้ายเข้าถึงเครื่องมืออันตรายเหล่านี้ง่ายขึ้นไปด้วยครับ ประเด็นที่สาม พัฒนาเร็วมากจนตามไม่ทัน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ โดยเฉพาะ AI ที่เห็นงานวิจัยใหม่ๆออกมาแทบจะรายเดือนเลย ซึ่งมันเร็วกว่าความสามารถของภาครัฐ สถาบันหรือสังคมในการปรับตัว วางกฎเกณฑ์ หรือทำความเข้าใจผลกระทบที่จะตามมาได้ทัน บางเทคโนโลยีอย่าง AI มันยังสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้เก่งได้ขึ้นเรื่อยๆด้วยตัวเองอีกต่างหาก ทำให้ยิ่งคาดเดาและควบคุมทิศทางได้ยากเข้าไปใหญ่เลยครับ ประเด็นที่สี่ ใช้งานได้หลากหลายทั้งดีและร้าย นี่ก็เป็นอีกประเด็นที่ซับซ้อนครับ คือเทคโนโลยีเดียวกันมันสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ก็ได้ หรือนำไปใช้ในการทำลายล้างก็ได้ ตัวอย่างชัดๆคือความรู้ด้านชีววิทยาสังเคราะห์ที่ใช้ในการสร้างยาปฏิชีวนะใหม่ๆ ก็สามารถถูกนำไปใช้ดัดแปลงเป็นเชื้อโรคหรือให้กลายเป็นอาวุธชีวภาพได้ หรือเทคนิค AI ที่ช่วยเร่งการค้นพบยา ก็อาจถูกนำไปสร้างเป็นอาวุธไซเบอร์ที่ร้ายกาจหรือควบคุมระบบอัตโนมัติต่างๆ เพื่อก่อความรุนแรงได้เหมือนกัน พอเทคโนโลยีมันมีประโยชน์หลายด้านแบบนี้ การที่จะควบคุมหรือจำกัดเฉพาะด้านที่เป็นอันตราย โดยไม่ให้ไปกระทบด้านที่เป็นประโยชน์ก็เลยทำได้ยากมากขึ้นครับ และประเด็นสุดท้ายครับ ความเป็นอิสระและอัตโนมัติที่สูงขึ้น เทคโนโลยียุคใหม่กำลังทำงานได้ด้วยตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือที่เราควบคุมโดยตรงเหมือนในอดีต แต่มันเริ่มตัดสินใจและปฏิบัติการได้เอง ซึ่งนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆ ในเรื่องความปลอดภัยและการควบคุม จุดที่น่ากังวลที่สุดที่ผู้เขียนเน้นย้ำคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการระเบิดทางปัญญา หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Intelligent Explosion ของ AI ครับ คือเมื่อ AI มันสามารถเรียนรู้ปรับปรุงโค้ดและพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วถึงจุดจุดหนึ่ง มันอาจจะก้าวหน้าไปไกลเกินกว่าความเข้าใจและการควบคุมของมนุษย์เรา หรือการที่อาวุธอัตโนมัติอย่างโดรนติดอาวุธถูกนำมาใช้งานมากขึ้น ก็อาจนำไปสู่รูปแบบความขัดแย้งที่ควบคุมได้ยาก และอาจเกิดความผิดพลาดร้ายแรงได้ง่ายขึ้นครับ จากประเด็นทั้งห้าข้างต้นฟังดูแล้วความท้าทายมันรอบด้านจริงๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อสังคมและการเมืองด้วย ผู้เขียนมองว่าผลกระทบมันใหญ่หลวงกว่าแค่เรื่องเศรษฐกิจและวิถีชีวิต มันไปท้าทายโครงสร้าง อำนาจ และการปกครองแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยครับ ในประเด็นแรกคืออำนาจรัฐถูกท้าทายครับ เทคโนโลยีเหล่านี้มันกระจายอำนาจออกไป ทำให้รัฐควบคุมสิ่งต่างๆได้ยากขึ้น ในขณะเดียวกันก็เพิ่มอำนาจให้กับผู้เล่นอื่นๆ ทั้งบริษัทเทคโนโลยีข้ามชาติยักษ์ใหญ่ กลุ่มองค์กรที่ไม่ใช่รัฐ หรือแม้แต่ปัจเจกบุคคล ทำให้โครงสร้างอำนาจแบบรัฐชาติที่เราคุ้นเคยสั่นคลอนครับ ประเด็นต่อมาคือประชาธิปไตยเปราะบางยิ่งขึ้น ในยุคที่หลายๆประเทศโดยเฉพาะโลกตะวันตกกำลังเผชิญกับปัญหาความแตกแยกทางการเมือง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้น และความไม่ไว้วางใจในสถาบันต่างๆอยู่แล้ว การเข้ามาของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ ยิ่งทำให้การหาทางออกร่วมกัน หรือการวางกฎเกณฑ์ที่เหมาะสมเป็นไปได้ยากขึ้นเยอะเลยครับ และอาจซ้ำเติมปัญหาเดิมให้รุนแรงขึ้นไปอีกด้วย ประเด็นต่อมาคือความเสี่ยงที่รัฐอาจจะใช้อำนาจควบคุมมากขึ้น เมื่อเกิดความวุ่นวาย เกิดภัยคุกคาม หรือความไม่แน่นอนที่เกิดจากเทคโนโลยีเหล่านี้ เช่นการโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ หรือการเผยแพร่ข้อมูลเท็จด้วย AI ก็มีความเสี่ยงสูงที่รัฐบาลจะอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงเหล่านี้ เพื่อเข้ามาสอดส่อง ควบคุม หรือจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากขึ้น ซึ่งอาจนำมาสู่ระบอบอำนาจนิยม ที่สุดท้ายแล้วผลประโยชน์จากเทคโนโลยีอาจตกอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆ ขณะที่คนส่วนใหญ่สูญเสียเสรีภาพไปครับ และประเด็นสุดท้ายก็คือความเสี่ยงระดับปรากฏการณ์ครับ นี่คือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดที่หนังสือพูดถึง คือความเป็นไปได้ที่เทคโนโลยีเหล่านี้อาจจะนำไปสู่หายนะระดับโลก หรือกระทั่งการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเกิดโรคระบาดร้ายแรงที่ถูกออกแบบขึ้นมา สงครามที่ใช้อาวุธอัตโนมัติเต็มรูปแบบจนควบคุมไม่ได้ หรือ AI ที่ฉลาดเกินควบคุมและหันมาเป็นภัยต่อมนุษย์ซะเอง ซึ่งผู้เขียนย้ำว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเรื่องที่เพ้อฝันอีกต่อไป แต่เป็นความเสี่ยงที่จริงๆอาจจะเกิดขึ้นจากความผิดพลาด หรือความตั้งใจของกลุ่มคนที่มีแนวคิดสุดโต่ง หรือต้องการทำลายล้างก็ได้ครับ จากข้อมูลข้างต้นฟังแล้วก็อดหวั่นใจไม่ได้จริงๆครับ ต่อไปเรามาดูทางออกหรือแนวทางในการรับมือกับคลื่นลูกใหญ่นี้กันบ้าง ผู้เขียนไม่ได้บอกว่ามีสูตรสำเร็จตายตัวหรือทางออกง่ายๆทางเดียวนะครับ เพราะปัญหามันซับซ้อนมาก แต่ผู้เขียนเสนอแนวทางที่ต้องทำรวมกันหลายๆด้านครับ เป็นเหมือนยุทธศาสตร์องค์รวมเลย ข้อที่หนึ่งก็คือการควบคุมและจำกัดความเสี่ยง ต้องมีมาตรการที่จริงจังและเข้มงวดในการจำกัดการเข้าถึง และการใช้งานเทคโนโลยีที่มีความเสี่ยงสูง ไม่ใช่ใครก็ทำได้ง่ายๆ ต้องมีระบบตรวจสอบควบคุมและมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน รวมถึงการฝังกลไกความปลอดภัยเข้าไปในตัวเทคโนโลยี ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบเลยครับ ข้อที่สอง คือการลงทุนวิจัยด้านความปลอดภัย ต้องทุ่มเททรัพยากรอย่างจริงจังเพื่อวิจัย และพัฒนาวิธีที่ทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้ปลอดภัย เช่นการวิจัยเรื่อง AI Alignment คือทำยังไงให้เป้าหมายและการทำงานของ AI สอดคล้องกับคุณค่าและเจตจำนงของมนุษย์ ไม่ทำอะไรที่ขัดแย้งหรือเป็นอันตรายต่อพวกเรา การพัฒนาระบบป้องกันข้อผิดพลาดของ AI ที่อาจลุกลามไปในระบบที่ซับซ้อน หรือการสร้างระบบความปลอดภัยทางชีวภาพที่เข้มแข็ง เพื่อป้องกันการหลุดรอดของเชื้อโรคอันตราย หรือการนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิด ข้อที่สาม คือความร่วมมือระหว่างประเทศและการกำกับดูแลในระดับโลก ปัญหาระดับโลกแบบนี้ประเทศเดียวแก้ไขไม่ได้ครับ จำเป็นต้องมีการสร้างความร่วมมือ สร้างข้อตกลง สร้างกฎเกณฑ์ และสถาบันระหว่างประเทศขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลเทคโนโลยีเหล่านี้ร่วมกัน เหมือนที่เราเคยพยายามทำกับอาวุธนิวเคลียร์ หรือการจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อม ต้องมีการกำหนดมาตรฐานกลาง การแลกเปลี่ยนข้อมูล และร่วมกันตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เกิดขึ้นใหม่อย่างรวดเร็ว ประเด็นที่สี่หรือข้อที่สี่ครับ วัฒนธรรมความโปร่งใสและความรับผิดชอบ ผู้เขียนเสนอว่าเราต้องสร้างบรรยากาศที่แตกต่างจากปัจจุบันในแวดวงเทคโนโลยีครับ คือต้องส่งเสริมให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้น บริษัทเทคโนโลยี รัฐบาล หรือนักวิจัย ต้องกล้าที่จะเปิดเผยข้อมูล ยอมรับข้อผิดพลาด และเรียนรู้จากมัน เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไข ไม่ใช่การปกปิด หรือปัดความรับผิดชอบ ต้องสร้างวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันกับความเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆครับ ต่อมาครับข้อที่ห้า การมีส่วนร่วมของสาธารณะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของนักเทคโนโลยีหรือรัฐบาลเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนครับ ประชาชนทั่วไปต้องมีความเข้าใจถึงศักยภาพและความเสี่ยงของเทคโนโลยีเหล่านี้ และต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ กำหนดทิศทาง และตรวจสอบการพัฒนาและการนำเทคโนโลยีไปใช้ เพื่อให้มั่นใจว่ามันจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมจริงๆ และข้อสุดท้ายครับ คือทัศนคติที่ไม่ประมาท ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมาก คือเราต้องไม่ตกอยู่ในความประมาท หรือมองโลกในแง่ดีเกินไปจนละเลยเรื่องความเสี่ยงครับ ผู้เขียนยกตัวอย่างการรับมือกับการระบาดโรคโควิด สิบเก้า ที่หลายประเทศดูเหมือนจะพร้อม แต่เอาเข้าจริงก็รับมือได้ไม่ดีนัก เพราะความชะล่าใจ เราต้องตระหนักถึงความเสี่ยงที่แท้จริงอย่างจริงจัง กล้าที่จะพูดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมรับมือกับมันได้อย่างเต็มที่ครับ สรุปแล้วหนังสือ The Coming Wave ก็เป็นเหมือนการส่งสัญญาณเตือนครั้งสำคัญนะครับ ว่าเรากำลังอยู่บนปากเหวของยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีมาด้วยทั้งโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรือง แก้ปัญหาได้สารพัด แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงระดับหายนะ ที่อาจนำไปสู่การล่มสลาย หรือแม้กระทั่งการสูญสิ้นของมนุษยชาติการจะนำทางผ่านคลื่นลูกยักษ์นี้ไปให้ได้อย่างปลอดภัย จึงถือเป็นความท้าทายครั้งสำคัญที่สุดของพวกเราในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เลยก็ได้ครับ ซึ่งมันต้องอาศัยความเข้าใจ ความร่วมมือ และความรับผิดชอบจากทุกภาคส่วน ทั้งในระดับบุคคล ประเทศชาติ และองค์กรต่างๆทั่วโลก เพื่อกำหนดอนาคตที่เราอยากเห็นร่วมกัน แทนที่จะปล่อยให้เทคโนโลยีเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเราครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วครับ ผมหวังว่าเรื่องราวจากหนังสือ The Coming Wave ที่เรานำมาสรุป และขยายความให้ฟังกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ช่วยเปิดมุมมอง และกระตุ้นให้เราทุกคนหันมาให้ความสนใจ กับคลื่นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้กันมากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในตอนหน้า ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ